สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อากาศดีนะคะ แดดออกแต่เช้าเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เจ็ดโมงอยู่ค่ะ กบออกมายืนดูดอกเอ่อดอกแคนะคะ หอมมากๆแล้วก็ได้กลิ่นแบบเหมือนดอกมะลิโชยมาตลอดเลยค่ะ ตอนลมพัดมานะคะ เสียงพวกผึ้งหึงหึงหึงเต็มเลยค่ะ ออกมาเอาอาหารให้ไก่ค่ะ แล้วก็พอดีมาเห็นดอกไม้ที่บ่อปลาของเรา เหลืองสวยเลยค่ะ วันนี้ บานแต่เช้าเลย ตอนนี้ก็สามีก็ยังไม่ฟื้นไข้มากดีเท่าไหร่นะคะ ไอมากมากค่ะทุกคนไปหาหมออีกแล้วรอบหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้เก็บที่ ตัดหญ้าเลยค่ะ
วันนี้มีไข่ไก่ห้าฟองค่ะ ไก่ทั้งหมดเรามีหกตัว แล้วก็กบมาดูสายๆค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาไม่ยอมออกจากรังเขากกไข่เขาคงจะทำลูกไก่มั้งคะ <laughs> มีตัวหนึ่งมันกกไข่นะคะ กบก็เลยไม่กล้าดูพี่แจ๊ค พี่แจ๊คมานอนใต้ร่มไม้ เอ้ย เฮ้ย มานอนจับหนู หนูชอบเดินออกมาทางนี้ไปกินอาหารไก่ พี่แจ๊คก็มานอนเฝ้าเลย อุ้ย อุ้ย อืม มันเย็นเหรอลูก นอนหลับจะเจอหนูไหมเนี่ยหืม ไปก่อนนะ ไปปลูกต้นไม้ต่อครับ ไปปลูกต้นไม้ต่อกันนะนะ ไปแล้วนะ <laughs> อากาศมันดีนะคะ มุมพระพุทธรูป มุมน้ำตกเรา กบยังไม่ได้มาทำตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ายังไม่เสร็จจากมุมนู้นเลย โอ้ยไม่สวยเลย เดี๋ยววันไหนทำสวย หรือว่าวันอัปเดต เดี๋ยวกบจะมาใหม่นะคะ ทุกคน กบจะพามาดู อ่า ดอกไม้เราเริ่มสวยแล้ว สามีก็ยังไม่ฟื้นจากอาการป่วยเลยค่ะ ซูซี่ก็มานอนเป็นเพื่อน เขาร้อนค่ะ เขาก็เลยนอนอยู่ตรงนั้น วันนี้กบเอาต้นแรดิชมาตั้งไว้ตรงนี้ค่ะ ก็มีแดดนิดนึง มีร่มเงานิดนึง ก็ไม่ร้อนเกินไป เพราะว่า เอ่อ ตรงที่กบกลางร่มนะคะ แดดร้อนมากๆ ผักกบนี่ใบสลดเลย ตรงนี้เป็นไข่ เดี๋ยวกบจะเอาใส่กระถางค่ะ ใส่กระถางดอกกุหลาบตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละ กบตากให้เขาแห้ง กับเปลือกกล้วย เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอาไข่ไปเก็บก่อน กบก็จะเอาเปลือกไข่ทั้งหมดเนี่ย เอาไปลงกระถางให้กับกุหลาบค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ต้นกุหลาบค่ะ แล้วก็กบก็ได้ทำการลงดอกไม้รอบๆต้นกุหลาบแล้วค่ะ
สามีชอบต้นนี้ <laughs> ดอกไม้พวกนี้ก็ทนหิมะนะคะ เขาจะเกิดใหม่ทุกปีค่ะ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้เขาก็จะออกดอกสวยงามค่ะทุกคน วันนี้ก็งานปลูกกุหลาบกบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ็ดกระถางค่ะทุกคนที่กบเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีกระถางนี้ อันนี้เป็นกระถางเก่าค่ะ เขาเริ่มออกดอกแล้ว แล้วก็กระถางนี้ กระถางนี้เอาใจยากมากเลยค่ะ สีส้ม แต่เป็นแล้วก็คือเป็นแบบสวยมากเหมือนกันค่ะ สีเหลือง อันนี้ก็อันใหม่เนาะ แล้วก็สีม่วงจนดอกจะบานแล้วค่ะเนี่ย เออจะโรยแล้วค่ะเนี่ย นะคะ ตัวนั้น อันนี้ก็อันเก่าดูสิคะ โอ้ย ต้นจะหักแล้ว มีแต่ดอกไม่มี เอ้ย ไม่มีใบ อันนี้รอดูนะคะทุกคน ดอกสวยเหมือนกันค่ะ ปีที่แล้วเป็นแค่ไม่กี่ดอก ปีนี้เราเป็นกันแบบยกช่อเลยนะคะ เยอะมากเนี่ย อ้อมหมดเลยเนี่ย สีส้มเหมือนเดิม แล้วก็มีสีชมพูตัวนี้เนาะ แล้วก็มีสีเหลืองตัวนั้น ปีนี้สีเหลืองกับสีชมพูเนี่ยแข่งกันบานเยอะ เยอะมาก สีชมพูกับสีเหลืองพะนะ สีขาวกับสีเหลือง รู้สึกว่ากุหลาบบ้านกบเนี่ยจะไม่ค่อยมีใบนะคะเนี่ย มีแต่ดอก เดี๋ยวเราไปดูสีแดงกันค่ะ สีแดงต้นนี้แอบมาบานตอนไหนกบไม่รู้ค่ะ บานจนแบบ แบบกว้างมากแล้วอะ่ะ งั้นเรามารอดูช่อนี้แล้วกันค่ะ อู้ยมันหนาจังเลยเนี่ย ถ้าออกดอกพร้อมกันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงค่ะ และต้นนี้ก็หอมเหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วดอกกุหลาบในสวนของกบเนี่ย กบจะเน้นดอกใหญ่ ช่อใหญ่แล้วก็หอมค่ะ เน้นความหอมนะคะ กุหลาบต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราเพิ่งลงใหม่ค่ะ เป็นดอกเป็นช่อๆนะคะ มันเหมือนกับกุหลาบมอญบ้านเรานะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ตามถนนหนทางในเบลเยียม เขาก็ปลูกค่ะ แล้วปลูกหลายสีด้วย สีเหลือง สีขาว สีชมพู กบเห็นแบบเยอะมาก ผึ้งจะชอบมาก สูงมากเลยค่ะ สูง ตอนนี้ดอกกุหลาบในสวน เยอะมากค่ะทุกคน หลากสีสันมากๆค่ะ ยิ่งต้นนี้นะคะ หลงรักมากๆ ทั้งหอมทั้งใหญ่ กบมีกุหลาบลายแบบนี้ด้วยนะคะ ดอกลายแบบนี้นะคะ เป็นกุหลาบพุ่มค่ะทุกคน เป็นกุหลาบเลื้อยด้วย ปีนี้ก็เยอะดีเหมือนกันค่ะ กำลังแบบไม่รู้จะดูตรงไหนดีค่ะทุกคน <laughs> คือมันเยอะมาก ช่อมันเยอะมากเนี่ย รอดูตอน <laughs> ดูนี่ใช่หมดเลยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังตุมๆ เดี๋ยวให้เขาบานพร้อมกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็มีค่ะ ฝั่งนี้บานกันหมดแล้วค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่สวยมาก แล้วต้นนี้นะคะ หอมมากค่ะทุกคน หอมแบบออกกลิ่นกุหลาบเหมือนน้ำหอมกุหลาบเลยค่ะ สุดยอดมากต้นนี้ แต่กบเอาเลือกมาไว้ตรงนี้ เพราะว่า เอ่อ ไม่มีที่ไว้ค่ะ ไม่มีที่ปลูก ดูสิคะ เลื้อยแบบกำลังเลื้อยจัดซุ้มขึ้นได้สวยเลยค่ะ นู่นเดี๋ยวเขากบว่าปีต่อไปน่าจะเยอะกว่านี้ค่ะ แถมแตกกิ่งก้านออกมาอีกเยอะเลยค่ะ ดูสิคะ ปีนี้มีมียอดตรงนี้ แล้วก็มีอันข้างล่างกำลังจะขึ้นมาใหม่อีกค่ะ กระโดง แตกดีมากๆค่ะต้นนี้ หอมค่ะหอม หอมมากๆ ดอกไม่ใหญ่นะคะ ดอกเล็กๆ แต่แต่ว่าเป็นเป็นดอกเป็นพวงเป็นพุ่ม คือแบบขยันออกดอกนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ กบยังมีกุหลาบที่อยู่ข้างบ้านอยู่นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นกุหลาบที่ทนเอ่อ ต่อสภาวะอากาศมาก ดูค่ะ เขาจะเป็นกุหลาบเลื้อย ต้นใหญ่มาก ช่อใหญ่มาก ก็เลยทำรั้วให้นะคะ แล้วก็มี กุหลาบแบบนี้ด้วยค่ะ หอมเหมือนกันค่ะ แล้วก็ชั้นหนาชั้นเยอะด้วย อย่างที่บอกค่ะว่าปีนี้กุหลาบกบออกดอกเยอะมาก นี่ค่ะ หอมเหมือนกันค่ะ สีชมพู แล้วก็มีสีเหลือง ต้นนี้เอาดูสีลมแรงซะจนกิ่งโน้มกิ่งหักลงมาเลย อันนี้เหลืองกลิ่นจะออกเหมือนกับกลิ่นชาสดชื่นมากค่ะต้นนี้ เขาจะเป็นพันธุ์ที่แบบดอกออกเป็นพุ่มๆเลยนะคะ แต่ว่ากบมาวางเขาไว้ ปลูกเขาไว้ในที่มีลมนะคะ เขาก็เลยออกดอกเล็กแล้วก็ ไม่ค่อยสวยค่ะปีนี้ แต่ก็ถือว่าสวยกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วดอกจะเล็กมาก เจอลมค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยโต ดูช่อนี้ค่ะทุกคน เขาเหมือน เอ่อโคมไฟเลยค่ะ เขาหักลงมาเลยค่ะ เพราะว่า ก้านเขาใหญ่มาก เขาหนักช่อค่ะ พอเขาหักลงมากุหลาบเขาก็จะเป็นสัญชาตญาณของเขาที่เขาจะต้องพุ่งเข้าหาแสงแดดนะคะ เขาก็จะโค้งขึ้นเพื่อไปรับแสงแดดอีกทีหนึ่ง ก็เลยได้ช่อออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่าดมดูแล้วกลิ่นไม่ค่อยหอมค่ะ แต่หนักมากใหญ่มากกบไม่กล้า แกะไม่กล้าอะไรเขาเลยค่ะ ต้องเอาเขาไว้อย่างนี้ มาดูส่วนของกบค่ะทุกคนวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ย้ายกระถางบ้างเล็กน้อยค่ะ แล้วก็กบเอาแตงกวามาเพิ่มแล้วค่ะสามต้นนี้ แต่ว่าในช่วงกลางวันกบก็จะหาที่บังแดดให้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ทนแดดค่ะโตดอกเอ้ย แตงกวานี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลย นี่นะคะ เริ่มเปลี่ยนแปลงวางในหลายๆจุดค่ะ เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยกบก็เอาดอกกุหลาบไปไว้อีกฝั่งนึง เอาผักชีมาไว้ตรงนี้นะคะ ผักชีของเราเกิดแล้วนะคะ ย้ายต้นไฮเดรนเยียมาไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ารับแดดนะคะ เดี๋ยวจะรดน้ำต้นไม้ค่ะ ตอนนี้มี เยอะแยะเลยนะคะเนี่ย แตงกวาค่ะ แล้วก็ไผ่ลงเมื่อวานนี้ค่ะ เดี๋ยวจะทำการรดน้ำต้นไม้นะคะ มุมนี้ เหมือนเดิมค่ะ ผักพวกนี้จะอยู่ใต้ร่มเงาแบบนี้นะคะ เขาจะได้ไม่เหี่ยว มองจากมุมกว้างกบก็วางเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้กบจะวางอีกสักประมาณสองแถวค่ะ เพราะว่ารอให้มะเขือเทศรุ่นเล็กโตก่อนค่ะ อันไหนโตก่อนก็ให้เกิดไปก่อนเลย อันไหนไม่รอดค่อยปลูกใหม่ ตอนนี้เขาเริ่มตั้งดอกตั้งอะไรแล้วคะเนี่ย เริ่มตั้งตัวได้แล้ว มะเขือก็ย้ายมาไว้ตรงนี้เพราะว่าช่วงบ่ายแดดไม่ร้อนค่ะ ถ้าแดดร้อนเกินไปเดี๋ยวเขาเหี่ยว แรดิชค่ะทุกคน ใบจริงเริ่มจะมาแล้วนะคะ รอดูใบจริงมาก่อนค่ะกบถึงจะเอาไปลงแปลงนะคะ แปลงที่ติดกับสตรอเบอรี่นะคะ อุ้ยอาคาเซียค่ะทุกคน อดอกแคฝรั่ง หอมมากเลยค่ะ เดินอยู่ใต้ต้น ข้างในบ้านเปิดไฟแล้วค่ะ สี่ทุ่มแล้วเนาะ เปิดไฟดูหนัง เดี๋ยวพรุ่งนี้กบก็จะลุยงานต่อค่ะ ยังมีงานเหลืออีกก็คือ ตรง บ่อน้ำตกค่ะทุกคน พรุ่งนี้จะลงบ่อน้ำตกแล้วค่ะ เข้าบ้านนอนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ